ก็จะหมองคล้ำดำเพราะฉะนั้นตัวนี้ช่วยลดฝ้าได้ และที่สำคัญช่วยให้หน้าขวาสว่างกระจ่างใส
อ๋อ หน้าหน้าขวา ด้านด้านซ้ายด้านซ้ายดำเหมือนเดิม
ใช่ไหมค่ะ แต่ด้านขวาด้านขวาขวาอย่างเดียวด้านหน้าขวาสว่างกระจ่างใส
อะไรวะ
ค่ะ
นะคะตัวนี้ก็คือ
เดี๋ยวขวามันคืออะไรนะ
ขออาวอค่ะ
อ๋อ
ไอ้แลดูสว่างกระจ่าง
อ๋ออ๋อ
ใช่แลดูอ่ะแลดูสว่างกระจ่าง่ใสนะคะ
แลดูใช
ได้จ้ะ
ค่ะ
ตัวนี้ผ่านการวิจุยนะคะและรับลุย
โอ้ยเราไม่ขายละทางนั้นอะ
วิจัยได้ค่ะ
ถ้าพี่จุย
จะรู้เรื่องไหมเนี่ย
ได้ใช่ไหมคือ
แต่พูดว่าขออาวอไม่ได้
วิจัยอะไรพวกนี้พูดได้ค่ะแต่ขอแค่ไม่
อ่า อ่าโอเค
over claim เกินจริงแค่นั้น
อ่าโอเคตัวนี้นะคะ
อ๋อ
เลย
ผ่านการวิจัยและรับรองนะคะมาจากเดอร์มสแกนเอเชียว่าคนที่ผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้
เออ
อ่า
ผิวอ่อนแอบอบบางแพ้ง่ายใช้ได้
อืม
ค่ะ
ตัวนี้เป็นอ่าเซรั่มออร์แกนิกค่ะซึ่งมันต่างกับเซรั่มทั่วไปยังไงคือไม่มีสารเคมี
อืม
อืม
จะหู
เลย
ขอราคาโปรก่อนได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะราคาปกตินะคะ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบบาทวันนี้ ต้องบอกว่าขายมาทุกที่เนี่ยบ้านน้องเจนนี่ถูกสุด
เท่าไหร่คะ
หนึ่งขวดสองร้อยห้าสิบ
ฮะ
หนึ่งขวดสองร้อยห้าสิบ
ใช้ได้กี่วัน
ใช้ได้หนึ่งขวดใช้ได้สามสิบวันแต่ว่ามีตะกร้าสองขวดแรงกว่านี้ราคาถูกมากคือสองขวดสามเก้าเก้า
โ
โอ
เหลือแค่สามเก้า
ห
้
เก้าอันนี้คือราคาแบบว่าราคาพี่ออยมาเลยนะ
เออ ใครมาฮะ อันนี้
ตอนนี้มันขึ้น สี่ร้อยยี่สิบสอง คือตะกร้าไหนคะ
ประมาณ น่าจะไม่เกินสามสิบวิค่ะ
โอเค
อ่าเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอตะกร้านะคะอันนี้ก็คือเป็นราคาที่บอกว่า พิเศษสุดๆเลยเรียกได้ว่าจากเนี้ยนอกจากวันนี้แล้วไม่มีถูกกว่านี้อีกแล้วอันนี้เป็นราคาพิเศษให้
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
คือของหมด
ของหมดไม่ขายแล้วเลิกกิจการไปเลยหยอกหยอกหยอก
อ๋อ <laughs> ใช่เหรอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิ
นะคะ อันนี้สองขวดสามเก้าเก้าเพราะฉะนั้นเนี่ยสองขวดเนี้ยใช้ไซส์ทำไมล่ะใช้ได้สองเดือน
<laughs> ต้องเลี่ยงด้วยเหรอใช้อ่ะ
ไม่
อ๋อ
ใช้ได้สองเดือน
ค่ะ
อ่ะเหลือตกวันหนึ่งกี่บาทเองคะพี่ออย
ผมคิดมาแล้วครับหกบาท
โอ้โห
ใช่ตกค่าดูแลตัวเองตกวันละหกบาท
เป็นไง น้องเพิ่งบอกเมื่อกี้เอง
เลิศค่ะเลิศ
กดเลยค่ะกดได้เลยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวรอราคาก่อนจ้
อ๋ออ๋อ
ก็
า
อ๋อ
ตัวนี้ป่ะไม่ใช่
ตะกร้าตะกร้ายังไม่มาตะกร้ายังไม่มา
ใช่ค่ะ
ยังยัง
ถ้าคนกดออเดอร์พี่ออยก็กดอันนี้ ตอนนี้เหลือ สองร้อย บาทถ้วนค่ะ
เย
โอ้ โห
้
แรงมากอ่ะ
นะคะ
กดเลยค่ะ
หนึ่งขวดตอนนี้ก็คือสองร้อย
คือมีสองแบบตะกร้านี่คือหนึ่งแบบใช่ป่ะอีกแล้วก็อีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
เป็นตัวเลือก
อ๋อ
อ่ะพี่ออยทาทาให้น้องดม
อ๋อ
อ่าให้น้อง
ทาทา
อ่ะทาให้น้อง
โดม
ทา
ดมอ่ะทาให้น้องดมอ่ะอยากให้ให้น้องเจน
อ่ะน้องโดมหน่อย
เฮ้
นี่ดมหน่อย
ย อันนี้ที่ที่เราเตรียมมาเออเดี๋ยวเดี๋ยวทาก่อนทาก่อน
เออพี่พี่ออยเป็นอะไรอ๋อทาก่อนทาก่อนทาก่อน
เออ
เป็นไรคะพี่
ทำไมอยู่อยู่เป็นไร
ต้องบอกว่าไม่ละเริงเลย
ทำไมพี่ออยไม่ร่าเริงเลยอ่ะ
ซึมเร็ว
โอ
โอ้โ
โหเงียบเลยอะ
้
หเป็นมุกใหม่มาก
เงียบเลย
พี่ออย
ว้าว
พี่ออยพี่ออยพี่ออยดูหน้าเจนนี่หน้าเจนนี่สิ้นหวังมาก
โอ้
เจนี่บอกเพิ่งเจอพี่ก้องมาแล้วก็เจอพี่ออยอีกโอ้อะไรวะเนี่ย
แต่คนดูขำหนักมากตอนนี้ ถึงว่าอยู่ดีพี่เป็นอะไรโอ้ยโอ้ยโอ้ยเนาะแล้วก็เป็นห่วง
ซึมไว
โอ
ซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะค่ะตัวนี้คือ
ซึมไวซึมไว นี่ห้ามทาไปเล่นคอนเสิร์ตเลยเนี่ยคนจะไม่สนุกเลยอ่ะ
ซึม
ซึม
เออ
ใช่
เลย
เลย
มันซึม
เพราะนักร้องซึม
ยังอีกยังอีกยังขยี้อีกอืมโอเค
ยังยัง ยังไม่หยุดอีก
เออ
นะคะตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นเซรั่มออร์แกนิกนะคะไม่มีสารเคมีเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีน้ำหอมอ่ะไม่มีแอลกอฮอล์
เออกำลังดมอยู่ว่ามันไม่มีกลิ่น
ไม่มันมีกลิ่นพี่ออยบอกเขาไปมันมี
ค่ะ
เอา
กลิ่นแต่มันไม่ใส่น้ำหอม
อ้าวแล้ว
<laughs> มันเป็นอ่ะ
มันเริ่มงงละมันเริ่ม
อ่อนอ่อนอ่อน
essential oil
งงละมันเริ่มงงละ
อ่อนอ่อน
เดี๋ยวลูกขอดมก่อนนะ
อ่ะ
ขอดมก่อน
อ่ะดมดมดม
ได้ค่ะพี่ออย
มีกลิ่นปะ
อันนี้มาด้วยกันใช่ไหมคะคนดูถามอ๋อ
นี่ลองมีลองมี คือ ไม่มีการเตรียมเลย
พี่
โอ้ยมีความหอมแบบ
พี่พี่ชายพี่ชายหนูมามามาให้กำลังใจน้องมาช่วยขาย
อ๋
ไอ้กลิ่นหอม
หอมแบบอ่อนๆ
อ
น้องบูมอันนี้กลิ่นหอมอันนี้มาจาก
หอมแบบ ค่ะ
essential oil ค่ะไม่ใช่น้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีกลิ่นแอร์กลิ่นน้ำหอมเลยนะคะและที่สำคัญตัวนี้คือไม่มีสารเคมีด้วยไม่มีสารในการเสีย
ค่ะ อืม โอ้โห ค่ะ จ้ะ
อ่าตัวเนี้ยคุณแม่ตั้งครรภ์ใช้ได้คุณแม่ให้นมใช้ได้เด็กหนึ่งขวบใช้ได้
อ๋อ อ่า อ่า
อ่า
ทุกคนใช้ได้
ทุกคนใช้ได้นะคะ
อ
อืมอันนี้เซรั่มนะคะทุกคนใช้บำรุงผิวหน้าได้เลยน
ืม
ใช่แล้วค่ะตัวนี้นะคะก็คือแบบว่าช่วยแบบว่าให้แบบว่าผิวหน้าแลดูขาวสว่างกระจ่างใสมากขึ้นนะคะเขาบอกไม่ต้องหลบไปใช่ไหมหน้า
ะ โอ้
โทษนะครับพ่อ
ขวา พี่เตรียมมาคำมาเยอะมากเลยอะมีมาตราถุยด้วยอันนี้ไม่ต้องหลบใช่ไหมอ๋อมาตรฐาน
พูดได้
พูดได้แม่ พูดได้ไหมพูดได้แม่
คือ การันตุงอะไรอย่างเงี้ยคือพี่ทำกันบ้าน
การันตีได้เลยเอ้ยการันตีไม่ได้ค่ะการันตีไม่ได้
อ๋อเหรอพี่ไม่ได้ก็การันตุง
อืม
เออพี่เตรียมแบบว่าข้อมูลมานั้นอะ
การันตีได้แต่ต้องรู้ว่าการันตีเรื่องอะไร
เอ
อ่
เออถ้ากา
อ
าโอเค
รันตีในเรื่องที่มีเอกสารอ๋อไม่ได้โอ
ไม่ได้ไม่ได้เลยมึงไม่ได้
อ่าโอเค
เค โอเคล่าสุด
เออน้องน้องบอกไม่ ได้
TikTok TikTok Shop
ติ๊กตอก
TikTok TikTok I love TikTok ก่อน I love
เอาเหรอ
ใช่ค่ะ
TikTok
I love
I love TikTok พี่
TikTok
เอาเป็นว่าเซรั่มบำรุงหน้าค่ะเออ
ใช้เป็นเซรั่มบำรุงผิวหน้านะคะทำให้แบบว่าผิวหน้าแลดูขาวสว่างกระจ่างใส
ค่ะ
ทำให้แบบว่าฝากระจุดด่างดำรอยดำจากสิวจางลง
อ่า
อืม
อ่าประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ค่ะรู้เรื่อง
ค่ะ
เฮ้ย
หนึ่งถึงสองสัปดาห์รู้เรื่อง
คือครีมครีมหมดใช่ไหม
ค่ะ
ใช่
เออชอบพี่ออยนะ
ทำไมพี่ออยทำให้ทุกคนเงียบกันหมด
อืม
เอ้ยทำไมมันเงียบอ่ะเมื่อกี้มีวงเล่นอะเดี๋ยวตอนนี้เงียบเลยอ่ะ
เอาพี่
อ๋อ
วงวงเขา
นี่
ออยเชื่อเหรอ
เขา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 ไม่
เงียบตั้งแต่หลังจากเราเล่นมุกซึมเร็วอ่ะ
เออเขาซึมกันหมดเลยไงเขา
ทุกคนซึมไง
เออ
ซึมกันหมดเลย
ไม่ใช่แค่ซึมเร็วนะซึมหมดเลยนะคะ
เออ ซึมหมด
ซึมทั้งวงเลยตอนนี้
เออ เออซึมเข้าผิวด้วยนะคะ
โอ้
นะคะตอนนี้เรากดได้เลยค่ะราคาปกตินะคะ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบบาทใช่ตอนนี้
กดได้เลย เอ้ยมันต้องห้ามกดป่ะ
หนึ่งขวดสองร้อยห้าสิบ
กดได้พี่
กดได้กดได้ใช่ไหม
ถ้ากดกระดิ่งไม่ได้อยู่กันยากนะ นะคะ
หนึ่งขวดนะคะสองร้อยห้าสิบบาทนะคะสองขวดเนี่ยพิเศษเลยสุดๆแล้วถูกที่สุดเลยโปรโมชั่นพี่ออยนะคะสองขวดสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท
วันนี้เท่านั้นใช่ป่ะ
โอ้โห
วันนี้วันวันนี้เท่านั้น
วันเดียว
จ้ะ
เฉพาะในไลฟ์เท่านั้นแล้วก็ถ้าลงไลฟ์ปุ๊บราคาเด้งกลับไปที่ราคาขวดละห้าร้อยบาท
ค่ะแม่ โอ้โ
ว้
อ่า
เฮ้ย
าว
ห
เฮ้ย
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 อือ
ตื่นเต้นอะตื่นเต้น
วันนี้วันนี้เราบอกว่าเราตั้งเป้าไว้มีมา หนึ่งหมื่น ขวดนะคะ
ค่ะ
หมดแน่นอน
ถ้าหมดหนึ่งหมื่น ขวดนี้ใครที่ได้บ้านของน้องเจนนี่นะคะแล้วซื้อสินค้าตัวเมดิลตัวนี้ของพี่เนมด้วย
เฮ้ย
ว้าว
พี่เนมให้โบนัสพิเศษเพิ่มอีก หนึ่งแสน บาท
โอ้โห
เออ
อันนี้พูดได้ยัง
ฮะ
พูดได้
พูดได้พูดได้พูดได้นี่พูดได้อ่ะพี่ออยพูดเลย
ไม่ได้
<laughs> คือตอนนี้พี่ออยกำลังเกรงอยู่
ได้
พูดไม่ได้
พูดไม่ได้
เอาพูดเอาเอาตกลงได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ครับ <laughs> นี่ห้องปกครองอยู่ข้างๆเรา
เออเหมือนสเหมือนสนามบอลเลยมีกรรมการมายกยกใบยกใบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ใช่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 เพื่อความปลอดภัยของช่อง
ใช่ไหม
เพื่อ
เตรียมใบ
กันนะคะ
ความปลอดภัยของช่อง
เนี่ยเตรียมใบใบเหลืองอะไรเงี้ย
อ่ะตอนนี้เวลาจะหมดเดินเรื่อยๆนะลูกค้ากดในตะกร้าได้เลยนะ
ค่ะ
เย
คะเป็นเซรั่มบำรุงผิวหน้าปกติเท่าไหร่นะคะ
้
ราคาปกติ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทค่ะอ่าแต่ถ้าเกิดว่าซื้อใน
อืม
TikTok ปกติเนี่ยขวดละ ห้าร้อย บาท วันนี้พิเศษเลยเหลือแค่หนึ่งขวดสองร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ
อืม
และสองขวดใช้ได้สองเดือนนะสองขวดใช้ได้สองเดือน
อืม
อยู่ที่สามเก้าเก้าเท่านั้น
โอ้โห
อ่
อ่า
อ่า
า
ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวที่ช่วยเพิ่มคอลลาเจนให้กับผิวหน้าเพิ่มความชุ่มชื้นกับผิวหน้าด้วย
ค่ะ
จ้ะ
อืม
อ่าใช้แล้วเนี่ยจะทำให้แบบว่าผิวหน้าเนี่ยดู อ่ะแลดูกระจ่างใสแล้วก็ผิวหน้าเนี่ยดู
แลดู
baby
จ้ะ
อ่าดู baby ขึ้น
โอ
ถ้าตอน้ถ้า
ดูหน้าพี่ออยดูหน้าพี่ออย
ถ้าตอนไหนดีสุด
ทาตอนไหนที่สุดทาตอนเช้ากับก่อนนอนค่ะหลังอาบน้ำ
สองเวลา
ใช่สองเวลาแล้วก็ตัว
ทาตอนอาบน้ำได้ไหม
ฮะมันก็ออกหมดนะพี่ออย มันก็
<laughs> ได้นะจะได้หมดไว
เยี่ยมเยี่ยมเลยค่ะเยี่ยมเลย
เงียบเลย
เออ
ปกติปกติเวลาปกติเวลาคนหล่อๆมาน้องเจนนี่จะแบบมีความคึกคักทำไมวันนี้ดูซึมซึม
เอ็นดูพี่ออย
ดูพี่ออยช็อตแปลกๆนะคะ เลยไม่รู้จะเข้าทางไหนดีเลยว่าเออ
นี่วันนี้พาพี่ออยมาให้น้องเจนนี่แบบว่า
เราสามารถ
และโลมเต็มที่
จริงเหรอ
ใช่
จริงเหรอ
อ่า
ใช่
มัน
ไม่เชื่อ
ใช่
ได้เหรอเอ้
ไม่เชื่ออ่าไม่
ได้
ย
เชื่อไม่เชื่อไม่
ได้ได้ได้
โอ้ย
เชื่อ
เห็นไหม energy เริ่ม
เออเริ่ม
เริ่มมาแล้ว
มือมือหอม
แล้วเริ่มแล้ว
เริ่มมาแล้ว
ไหมเพิ่งทาครีมเลย
อะดมอะดมดม
ไม่โทษทีค่ะเมื่อกี้มันยังไม่โดน
เดี๋ยวใจเย็น
หอมมากหอมมาก
ส่งมาข้างหลังหน่อยค่ะ
หอมมาก
อ่ะอ่ะพี่พี่ออยคะน้องน้องบูมอยากดมมือด้วยค่ะ
เออไม่เห็นได้กลิ่นเลยอ่ะ
ฮะ
พี่ออยร้องเพลงที่อ่าสำค่ายที่ไม่ติดลิขสิทธิ์ได้ไหม เพลงนอกค่ายเพลงอีสานเพลงใต้
แล้วไปติดลิขสิทธิ์เขาปะไม่ติดใช่ปะ
ไม่ติดไม่ติด
ร้องได้แต่ว่าเราเคยฟังหรือเปล่าแค่นั้นเอง
เอ
โอ้ย
อ
เนี่ยแหละนี่แหละนี่แหละ
ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ลิขสิทธิ์ปัญหาอยู่ที่พี่ออยแล้วตอนนี้
เพลงเพลงมีร้องเพลงอะไรบ้างในภาษาอีสานใต้อะไรเงี้ย
ใช่ เลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวรู้ไหม
เอ้
เออ
ย
เพลงนี้ไม่มีทางลิขสิทธิ์สามารถยกลิขสิทธิ์ให้ได้เลยค่ะ
เฮ้ยพูดแล้วนะเดี๋ยวเอาไปร้องนะ
ได้ค่ะ
โอ้โห
ได้นะ
ก็ร้องกันทั่วประเทศร้องฟรีค่ะ
เฮ้ยดีโอ้ยใจดีใจดี
จริง ค่ายหนูร้องฟรีทั้งค่ายอยู่แล้ว
เอ้ย
นะคะเอาร้องเพลงสวนทางได้ไหมคะของวงกางเกง
จ้า
เออ
โอ้ยโอ้ยชื่อเหมือนไม่ได้ไม่ได้
วงมันวง
อ้าวแล้วสวนทางไหนวะวงกางเกง
ชื่อชื่อเหมือนเพลงเรา ส่วนส่วนทางเพลง
เพลงของพี่
พี่ออย
ชื่อเดียวกัน ชื่อเดียวกัน
วงกางเกงนะสุด
วงกางเกงคือวงอะไร
วงใต้เพลงสวนทางเพลงดังเหมือนกัน
ชื่อเหมือนกัน
อ๋อ นะคะโอเคค่ะอย่าลืมนะกดได้เลยค่ะตอนนี้นะคะ
เขาบอกว่าถ้าพี่ออยเต้นจะกด
กดได้เลยกดได้เลย
เออเต้นเต้นได้ไหมคะไม่มีลิขสิทธิ์ไหมคะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมา
อันนี้แล้วแต่พี่ออยเลยนะคะหนูก็ไม่ได้อยากดูค่ะ
ไม่เขาอยากดูพี่ออยแบบว่าควงเอวควงเอว
เลยค่ะดนตรีมาแล้วค่ะปั๊บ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 
เฮ้ยเราเล่นดนตรีได้ไม่ต้องร้องนี่
เออ
ไม่เป็นแห้งๆวะ
เนี่ยเขาเยี่ยมกว่าตาแบบน้องเอ้ยพี่มาเอ้ยอ่ะให้อีกร้อยออเดอร์สุดท้ายนะค
เออ
เย
ะ
้
อ่ะให้พี่ออยกดเลยค่ะ
เขาบอกไปพันบ้านเดี๋ยวพี่ออยพวกเอวให้ดู
หนูชอบพี่หนูชอบพี่ออยตอนเล่นมนตามากเลยอะ
เฮ้ย อ๋อไม่นะเรื่องเรื่อง
เรื่องนานแล้ว
เรื่องเกือบสุดท้าย เรื่องเกือบสุดท้ายแล้วเขาก็ไม่จ้างพี่แล้ว
โอ้ย
โอ้ยอ่ะ
เกือบสุดท้าย
ที่เล่นกับพี่พิงกี้
ไม่ใช่ พิงพิงกี้นั่นมันเรื่องมนเอ้ย
ใช่
คุณมนตาไง
ไม่ใช่ มนตาพิงกี้ไม่ได้เล่นเบนซ์
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ออยผิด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 อันนี้ทองไอ้ใช่นะทองประกายแสด
พี่พิงกี้ ทองประกายแสด
อาจจะผิด
อ๋อเล่นชื่อมนตา ไม่มันมีมันมีละครเรื่องมนตามหาเสน่ห์อีกเรื่องหนึ่ง
อ๋อ
ที่เราก็ดูว่าเออหนูชอบดูพี่มนตามากเลยอ๋อเรื่องมนตามหาเสน่ห์เล่นกับเบนซ์นะไม่ได้เล่นกับพิงกี้
หนูชอบคุณมนตามากในเรื่องทองประกายแสดเอ
อ๋อ ชอบตอนพี่ตายใช่ไหม
อ ไม่โอ้พี่เชื่อป่ะตอนตอนตอนพี่ตุยอ่ะหนูร้องไห้
ตุยตุยตุย
โอ้ยตุยตุยตุย
เป็นเป็นเดือนเลยอ่ะ
เออ
ร้องเป็นเดือน
ร้องจริงจังอ่ะโคตรเสียใจเลยแบบว่าเป็นซึมเศร้าเลยอ่ะ
เหรอ เบื้องเบื้องหลังเนี่ยคือบทบทมันจะต้องอ่าคนนี้จะต้องตุยใช่ไหมเหมือนทองประกายแสดเหมือนดวงกิน
อืม กินผัว
อ่านั่นแหละแล้วก็จริงๆแล้วอ่ะ
พูดให้ก็ได้
พี่พี่เป็นคนขอเขาบอกว่าให้ให้พี่ เอ่อแบบนั้น
อืม
พูดอะไรพูดได้บ้างเลยไม่รู้เลย
ตุยตุย ให้พี่ตุย
ความเกรง
อันนี้หนึ่งสินค้าใช่ไหมคะวันนี้
ค่ะค่ะหนึ่งสินค้าค่ะหนึ่งสินค้า
อ่ะโอเคทุกคนคะตอนนี้เวลาหมดแต่กดให้พี่ออยอีกสักร้อยออเดอร์ได้ไหมคะ
เอ๊
ให้พี่ออยออนให้พี่ออยออน
มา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 
กดตึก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  ช่วยได้มากเลย
กดแล้วพี่ออยบอกว่าเมื่อกี้พี่ออยท่องไว้ว่าไงคะกดแล้วอย่ายกเลิกนะ
อ๋อใช่มีกดเล่นๆด้วยเหรอ
อ่า อาจจะมีอาจจะแบบว่าบางทีแบบเอ๊ะเปลี่ยนใจทีหลังอะไรอย่างเงี้ยกดแล้ว confirm order ได้เลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวพอพี่ออยลงไลฟ์ปุ๊บเนี่ยจะกลับมาเป็นราคา
อ๋อ
จำไม่ได้ราคานี้แล้ว
ปกติแล้วใช่ อันนี้คือราคาพี่ออยเลยนะสองขวดสามเก้าเก้าทุกคนกดไปเลยกดตุนได้ตุน
ราคาพิเศษเฉพาะแค่ วันนี้
เทศกาลเจนนี่เอ
ใช่แค่
อ๋อ
อ
เทศกาลเจนนี่เท่านั้น
มีถึงมีถึงเมื่อไหร่อ่ะ
หนูก็ยังไม่รู้เลยค่ะคิวอีกเยอะเลย
เทศกาลอ๋อ
ก็น่าจะเดือน
ถึงสิ้นปีปะ
สิ้นปีแน่นอนค่ะ
อ๋อ
แต่ก็ปีหน้าก็มีอีกแต่อาจจะ
ก็เดี๋ยววันนี้ไม่หมดก็มาอีก
<laughs> จะมาจนกว่าจะหมด
เราต้อง เราต้องพูดว่าให้มันหมด
เอาหมดโอเคโอเคอ่ะใหม่ใหม่ใหม่
อ๋อเฮ้ยเอาใหม่ห้าสี่สามสองวันนี้หมด วันนี้แน่นอนเออแล้วเดี๋ยวจะมาอีกก็คือตัวใหม่สินค้า
เออ เออ เอ
อ่า
ใหม่
อ่า
อ
เออ
ชอบว่ะ ชอบพี่ออยมากเลย
อะไรวะ
เจอเจนนี่ทำบุญด้วยอะไรได้มานั่งข้างพี่ออย
นี่เป็นไงล่ะ
พี่ออยช่วยดูมือหน่อยได้ไหมคะมันเจ็บตรงไหนไหม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะอ่ะพี่
อ่ะโยนโยนโยนหน่อยโยนหน่อยโยนหน่อย
อ่ะอ่ะอ่ะโยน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 หน่อยอ่ะ
โอ้โห
โอ้
tie-in ดีมาก tie-in ไวมาก
พี่พี่พี่ต้องทำพี่ต้องทำงานกัน
เป็นไงฮะ
เออ
ดูไม่ร่าเริงเลยนะครับ
อืมซึมเอ้
ซึมเออซึมซึมหน่อยดิซึมหน่อยฉันนี่ไม่เล่นไม่เล่นมุกนี้
ย ยังอีก โอเคอุ้ยอุ้ยหนูซึมค่ะ
โอ้ยซึมเร็ว
อืม แหมไม่ใช่ซึมเร็วนะซึมเร็วเมื่อกี้ พี่ออยน่ารัก นี่ทุกคนพี่ออยหล่อมากจริงอื
เห็นไหม
พี่ออยอายุถึงสามสิบหรือยังคะ
โอ้โหมีกระพริบตาด้วย เดี๋ยวถ้าพูดอายุไปเดี๋ยว TikTok
อ่ะงั้นเราเงียบกันดีกว่าหนูว่าวันนี้เราเงียบกันก็ได้ถ้าจะพูดอะไรกันไม่ได้เลยเราเงียบกันดีกว่า
บินเออ
ได้ไหมพูดได้ไหมอายุอายุ
พูดได้
ได้พูดได้โอ้เขารู้กันทั้งประเทศแล้ว
อุ้ยอีกไม่กี่วันอีกไม่กี่วันก็ถึงวันเกิดพี่ออยแล้ว
โอ้ย
ใช่อีกไม่กี่วันถึงวันเกิดพี่ออยแล้ว
ผมนี่ก็จะ ย่างสี่สิบเก้าแล้วครับ
อืม
เงียบเลยอะ
ไม่มีดนตรงดนตรีทุกคนรอลุ้น
ไม่เงียบได้
ไว้
พี่ออยว่าพี่ออย
ไงอ่ะ
ไว้อะไรกันหมดเลยเว้ย
จะพูดอะไรออกมา
ไม่เงียบได้ไงรุ่นพ่อหนูเลย
<laughs> รุ่นพ่อ
แก่กว่าพ่อหนูอีก
ว้า
พ่อหนูสี่เจ็ด
จริงเหรออายุอะไร
พ่อสี่เจ็ด
สี่เจ็ด
เอาพ่อออกดีค่ะ
อ๋อ โถลูก ช่วยขายของหน่อยลูกไป
โอ้ยพ่อหนูกอดพ่อทีนึงได้ไหม
<laughs>
พ่อหนูรักพ่อ เห็นไหมพ่อลูกก็จะดูง่ายขึ้น
เออ เห็นไหมดูแล้วบอกแล้วใช้แล้วนะคะจะได้ดูหน้าตาเบบีดูหน้า
อ่ะอีกครั้งหนึ่ง
อ่ะ
เออ
ดูหน้าอ่อนกว่าวัยและดูอ่อนกว่าวัยอ่ะโปรโมชั่น
โปรโมชั่นโปรโมชั่นโปรโมชั่น
หนึ่งขวดค่ะพี่ออยราคาเท่าไหร่คะ
เท่าไหร่ครับ
เอา โอ้ย
หนึ่งขวดสอง
เฮ้ยอย่าอย่าโยนมางี้ดูไม่มีข้อมูลเลย
โอเคโอเคเอาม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 าเอา action ห้าสี่สามสองหนึ่งขวดราคาสองร้อยห้าสิบบาท
เออ
อ่
ค่ะ
อ่า
า
สองขวดนะคะสองขวดเหลือเพียงแค่ สามร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เอ๊
อ่า
เท่านั้น กดเลย
ออยหารเลขแทนน่าจะง่ายกว่า
พี่ <coughs> ตกตกวันละกี่บาทนะ
คือคือเมื่อกี้เตรียมเตรียมมาอย่างเดียวคือพี่ออยนี่มันตกวันละหกบาทเองนะโอเคจำอยู่แค่เนี้ย
เออ ใช่
เลิศเลิศเลิศตอนนี้นะคะ
ใช้ดีมากนะคะเพราะฉะนั้นก็ใครที่มีผิวอ่อนแอบอบบางแพ้ง่ายนะคะกดไปใช้ได้เลยนะคะไม่มีการแพ้แน่ๆ
เมื่อกี้เมื่อกี้ตอนดูเบลล่ามาตัวเลขข้างหลังมันวิ่งเร็วมากเลยอะ
อืม
นี่ก็วิ่งพี่ออย
ตอนนี้มันดูแบบนิ่งสงบอะ
อ่ะมีวิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
ซึมอ่าโทษนะ
อะ
ซึมฟังไม่ยอดยอดมันจะวิ่งยังไงถามราคาพี่ออยบอกเท่าไหร่นะ
ซึมเร็ว
อ่ะคงเนี่ยเดี๋ยว
เราให้ผู้เชี่ยวชาญเป็นคนตอบดี
เอ
อ่า
กว่า
อ
อ่ะเดี๋ยวให้ทุกคนอยากฟังพี่ออยพูดราคาหนึ่งขวดเท่าไหร่นะคะพี่ออย
เออ
น่ะ
เพิ่งพูดไปเมื่อกี้
น่ะ น่ะ
พี่ออยบอกว่าตื่นเต้นตื่นเต้น
โอ้ยตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
เออเอาเต้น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 
สองร้อยห้าสิบเอ้ย
ไป สุดยอด
ใช่วะ
สองขวดสอง
สองขวดสามเก้าเก้านี่ข้อมูลแน่นข้อมูลแน่นเฮ้ย
สุดยอด เฮ้ย
กดเลยกดเลยเมดิโล
เฮ้ย
โอ้ย
เมดิโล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 
ไม่ดีเล่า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 ไม่ดีเล่
เฮ้ย
ไม่ได้เล่าไม่ดีแล้วแม่ดีแล้วแม่ดีแล้ว
า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่าวันนี้ขอบคุณพี่ออยกับเมดีเล่าด้วย
ครับโอ้ยอดถล่มทลาย
ฝากฝาก ใช่ฝากสินค้านะคะ เป็นแบรนด์ออร์แกนิกของคนไทยนะคะทำด้วยหัวใจของคนไทยค่ะ ซึ่งได้มาตร
ค่ะ
เฮ้ยคุ้นๆเลยเหมือนเมื่อกี้เลย
มาตรถุโลก มา
แกจำมา
มาตรฐาน
อ๋อ
มาตรฐานโลกนะคะ ตัวนี้นะคะสารสกัดเรานำเข้ามาจากต่างประเทศทั้งหมดเลยนะคะ สิบแปด ชนิดค่ะ เมื่อกี้ก็ดิฉันก็ลืมพูดตื่นเต้นไปด้วย
อืม
ลุ้นพี่ออยไง
อืม
เออ
สคริปต์สคริปต์ลืมหมด
ลุ้นลุ้นพี่อะไม่ได้อะไรเลย
ตั้งแต่ตั้งแต่งานวิจุยมีพี่ถุยอะไรนั่นแหละ
มาตรถุยมาตรถุย
มาตาถุยมีงานวิจุย
เออมีงานวิจุยรับลุยด้วย
เออทานแล้วไม่ตุย
เออ ไปช่องอื่นนี่ปุ๊บ save ให้ทุกช่องเลยนะ
ค่ะ
เออ
ดีแล้วค่ะ
ค่ะ
อ่าโอเควันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่ออยมาอีกนะ
ครับเขาจะให้มาเปล่าไม่รู้นะ
ใครล่ะ หนูไงให้ไม่มาแล้วขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ